อ่ะมาค่ะคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพัชจะพามาทำใบไม้ไว้ติดโดนัทกันนะคะ ไว้ติดโดนัทแอปเปิลเนาะตัวนี้นะคะ นะ ตัวนี้เราจะใช้ไหมพรมสีพายนะคะ แล้วก็เข็มเบอร์สี่นะคะ ขึ้นโซ่สิบเอ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็สิบเอ็ดนะคะ เราจะถักลงช่องที่สองตัวนี้นะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ ลงช่องนี้นะ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ หนึ่ง ที นะคะ แล้วก็ หก เอฟ นะคะ ใบไม้ง่ายๆนะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ นะคะ แล้วก็ หนึ่ง ที นะคะ อ่ะ หนึ่ง ที แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ X ลงช่องนี้นะ ช่องสุดท้ายนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ กลับขึ้นมาอีกฝั่ง อ่ะ นะคะ แล้วก็ หนึ่ง ที แล้วก็ หก เอฟ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ แล้วเราก็ T นะคะ หนึ่ง ที แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ลงช่องตรงหลักเดิมนะคะ ตัวนี้นะ หลักที่เราเริ่มต้นนะ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ปิดจบ เขาก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ใบไม้เนาะ เนี่ยค่ะ เอาไว้ไปติด เอาไว้ไปติดกับแอปเปิลนะคะ ตัดไปไหม เหลือไว้เย็บด้วยนะคะ แบบนี้นะ ข้างหลังนะคะ เราก็จะเก็บ แบบนี้นะคะ เก็บลงไปเรื่อยๆนะ โอเคนะคะ ได้แล้วนะคะ ใบไม้สวยๆ